ร่วมจัดไปโดยไทยประกันชีวิต
กลับสู่เบรกที่ สี่ ค่ะ กับรายการแชมป์ จัดไป ถ้าเกิดอยากพูดภาษาอังกฤษให้ดีๆเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างคะพี่แชมป์วิวก็พูด
ต้องกล้า
พอได้อ๋อต้องกล้าวิวก็พอได้แต่วิวก็แบบไม่ได้คล่องนะคะ
ไหนลองไหนไหนลองสักนิดสิ
Hi
นี่
how are you <laughs> ต้องต้องใส่สำเนียงแบบนี้นิดนึง
นี่ใช้ได้ใช้ได้ สำเนียงใช้ได้ อยากจะให้ดูนะครับตัวอย่างของนักกีฬาสองคน
ค่ะ
คนแรกคือนักกอล์ฟอย่างโปรธงชัยใจดี
อืม
อีกคนหนึ่งเนี่ยชื่นชมมากภราดรศรีชาหมื่น
ค่ะ ไปเปลี่ยนนามสกุลให้เขาอีก
ก็เจ๋งกว่าพันอีกศรีชาหมื่นเลย
อ๋อเยอะกว่าใช่
คือพี่บอลภราดรผมผมประทับใจและผมอยากจะใช้ตัวอย่างของพี่บอลภราดรเพราะว่า
ค่ะ
ไม่ได้เรียนคือผมว่าจริงๆเนี่ย การตัดสินว่าใครพูดภาษาอังกฤษเก่งไม่เก่งเนี่ย ต้องดูจากถนน นะครับดูว่าเขากว่าจะมาถึงจุดนี้เป็นยังไง
อืม
แท็กซี่ที่สามารถคุยกับฝรั่งรู้เรื่อง
ว่าเก่งนะ
ผมว่าน่าชื่นชมกว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรียนโรงเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เป็นเด็ก
อืม
แต่ส่วนใหญ่คนจะไม่มองอย่างนั้นคนจะมองว่าโอ้ยแท็กซี่พูดสำเนียงไม่ดีเลยคนนี้สำเนียงดีแต่คุณอย่าลืมว่าต้นทุนทางสังคมเขาไม่เท่ากัน
ใช่ถูกต้อง
ฉะนั้นถ้าเกิดแท็กซี่ไม่เคยพูดภาษาอังกฤษเลย
เลย
แล้วมาฝึก
พูดตอนโตตอนทำงาน
พูดตอนโต น่ายกย่องมากกว่าคนที่พูดเป็นน้ำเพราะว่าพ่อแม่มีกระตังส่งไปเรียนโรงเรียน
เก่ง ตั้งแต่เด็กๆใช
นานาชาติหรือว่าต่างประเทศฉะนั้นก่อนที่เราจะวัดว่าใครเก่งไม่เก่งนั่นนั่นคือการวิเคราะห์ที่แฟร์ที่สุด
่ ค่ะ
อย่างผมก็กล้าพูดว่าความเก่งของคุณภราดรกับธงชัยใจดี ซึ่งซ้อมกีฬาอย่างหนักไม่เคยเรียนโรงเรียนนานาชาติ
อืม
ไม่เคยไปอยู่มหาลัยต่างประเทศ
ค่ะ
แต่ฝึกภาษาจากการที่เป็นนักกีฬาอาชีพ
อืม
ผมกล้าพูดออกทีวีเลยว่าเขาเก่งกว่าผม
อืม
ผมอาจจะพูดดีกว่าเขาก็ได้
เพราะพี่แชมป์เรียนมาตั้งแต่เด็ก
แต่ผมมีโอกาสเรียนโรงเรียนอินเตอร์ตั้งแต่ป หก จนถึงมหก
อืม
แล้วก็ไปเรียนต่อมหาลัยอเมริกาอีกสามปี
อืม
ดังนั้นเนี่ยหลายคนที่บอกว่าผมพูดดีกว่าเขา
ค่ะเพราะว่า
ถูกแค่ครึ่งเดียว แต่ถามว่าใครเก่งกว่าผม
อืม
ระหว่างผมกับเขา
อืม
เขาเก่งกว่าผม
อืม
ฉะนั้นนี่คือเหตุผล ที่เราจะต้องคุยเรื่องนี้เพราะสังคมไทยมักจะมองว่าคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งจะต้องพูดเป็นน้ำสำเนียง
อืม ค่ะ
American style speak so perfectly อะไรประมาณนี้
อืม อืม
ไม่ใช่แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่พูดดีหรือไม่ดีช่างมันถ้าคนไหนกล้าพูดผมว่าคนนั้น
เก่ง
น่ายกย่อง
อืม
อย่างพี่ภราดรศรีชาหมื่นที่ผมเปลี่ยนชื่อเขาวันนี้เนี่ยเพราะว่าผมประทับใจเขามากนะครับเขาสามารถที่จะ
กล้า
ฝึกภาษาอังกฤษเวลาไปแข่งเทนนิสจนมาวันนี้เนี่ย เป็น commentator นะ
อ่ะใช่
คุณเห็นไหม
เก่งมากเลยนะเพราะว่าเขาวิเคราะห์วิจารณ์เราพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วย
เขาวิจารณ์เทนนิส
เก่งอ่ะ
ออสเตรเลียนโอเพนเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่
ออกสื่อโอผมว่าผมซูฮกเขามากแล้วผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีและสุดท้ายภาษาอังกฤษคุณไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกับฝรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่
มีหลายคนมาบอกผมบอกว่าจะพูดภาษาอังกฤษต่อเมื่อเอ่อใช้ vocabulary ใช้คำศัพท์ถูก grammar ถูกสำเนียงถูกผมก็บอกชาตินี้ไม่ได้พูดหรอก
อืม ถ้าเกิดตั้งใจขนาดนั้น
ถ้าบอกว่าต้องทำถูกขนาดนั้นถึงจะพูดมันเหมือนกับบอกว่าฉันจะว่ายน้ำต่อเมื่อฉันว่ายนะท่าผีเสื้อได้
อืม ค่ะ
มันเป็นไปมันเป็นไปไม่ได้ก่อนจะว่ายได้มันต้องลูกหมาตกน้ำอะไรมันต้องทุลักทุเลก่อนถูกป่ะ
ใช่ลองผิดลองถูก
ก่อนจะเป็นเทพคุณต้องล้มลุกคลุกคลานก่อนฉะนั้นคุณต้องเข้าใจ concept ให้ถูกต้องก่อนนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะอยากให้กำลังใจคนที่ฝึกพูดภาษาอังกฤษแล้วก็โดนฝรั่งคือจริงๆฝรั่งไม่ค่อยรอนะ
ค่ะ ใช่ฝรั่งไม่ค่อยล้อบางทีวิวไปต่างประเทศวิวก็พูดแต่เขาไม่เข้าใจสำเนียงเราวิวก็พยายามใส่ท่าทางเข้าไปค่ะ
จริงๆคนไทยเนี่ย
action ค่ะ
จริงๆคนไทยเนี่ย ต้องปรับตัวเองสมมติบางครั้งฝรั่งเขาไม่ได้พูดอะไรนะเขาแค่หัวเราะหรือทำหน้างงๆก็บอกอะไรวะทำเป็นมาดูถูกว่าฉันพูดอังกฤษไม่ชัด
เออ ต้องพยายาม
คือเวลาฝรั่งเนี่ย เขาหัวเราะหรือบางครั้งเขาแค่ทำหน้างงๆคุณก็ไปว่าเขา แต่สิ่งที่ผมแต่สิ่งที่ผม
ก็เขาไม่เข้าใจเรา
บอกเลยว่าผิดก็คือ หลังๆเนี่ยเรามีประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทำงานในประเทศไทยเยอะ
อืม
แล้วพวกเขาขยันมาก
ค่ะ
และการที่ประเทศเพื่อนบ้านเราจะมาจากพม่าหรือลาวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเวลาพูดภาษาไทยไม่ชัดอ่ะ คุณเองเข้าใจความรู้สึกนั้นเพราะคุณเองกลัวฝรั่ง
ใช
แต่คุณก็ไม่เคย
่
จะเอาความรู้สึกนั้นมาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดใครพูดไทยไม่ชัดเราจะบอกเฮ้ย อย่างน้อยเขาลองพูดภาษาเราแล้ว ชื่นชมเขา
ใช่
ผมเห็นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก่งนะ
น่ะล้อเขา
อ๋อถ้ามันพูดไม่ชัดบ้างอะไรบ้างอย่างนี้อืมถ้าเราโดนบ้างเราก็คงจะรู้สึกไม่ดี
ก็เวลาคุณโดนฝรั่งพูดมาคุณก็รู้สึกไม่ดีนะฮะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ที่
ใช่ใช่ เดี๋ยวไปรอเรียน
อยากจะใช้รายการนี้ในการในการพูดออกไป
อืม
นะครับสุดท้ายใครมีความพยายามที่จะพูดเนี่ย
ถือว่าเก่งนะอืมว่าเขามีความพยายาม
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นภาษาอังกฤษที่วันนี้อยากจะนำมาแชร์หลังจากที่ผมได้เห็นคนไทยเวลาไปพูดกับฝรั่ง และมักจะพูดผิด ก็คือคำว่าแข่งกับ คือเวลาไทยเนี่ยเวลาแข่งกับ
แข่งกับ วิทย์
เวลาเราแข่งกับเนี่ย ผมแข่งกับคุณคือคนไทยจะรู้ว่าผมแข่งกับคุณถูกไหมแต่ถ้าเกิดคนไทยส่วนใหญ่เวลาไปพูดกับฝรั่งสมมุติผมต้องแข่งกับคุณเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มักจะบอกว่า I play with Will
อ่ะ
แปลว่า
พี่แชมป์แข่งกับวิว
ผิด
เพ
ผมอยู่ทีมเดียวกับคุณ
เล่น อ๋อเล่นอ่ะ
คือภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าจะแข่งกับเขาใช้คำว่า against
อ๋อ
I play against Will คือผมมาแข่งกับคุณ แต่ถ้าเกิดผมบอก
อ่า
I play with Will แปลว่าผมสองคนเนี่ย
ฉันอ๋ออยู่ด้วยกันอ๋อโอเค
อยู่ทีมเดียวกัน เพราะว่ากับไงคนไทย with คนไทยแปลว่ากับ
กลับอ่าใช่
ฉะนั้น เวลาคนไทยไปบอกว่า ตอนที่ฉันแข่งกับเขาเนี่ย I play with her ฝรั่งมันจะเข้าใจว่า
อ๋ออยู่ฝั่งเดียวกัน
คุณไม่ได้แข่งกับเขา แต่คุณอยู่ทีมเดียวกับเขา Ronaldo plays with Gareth Bale ก็คือ Ronaldo เล่นทีมเดียวกับเบล
ก็อ่า
Ronaldo and Bale play against Messi and Neymar ก็หมายความว่าโรนัลโดแล้วก็
อ่า
Gareth Bale แข่งกับเมสซี่และเนย์มาร์ของ
กับเนมาร์อ๋อ
บาร์เซโลนา
อ๋อก็ง่ายนะถ้าเกิดฟังแบบนี้อธิบายแบบนี้เข้าใจง่ายเลยค่ะมาสอนทุกสัปดาห์นะคุณผู้ชมจะได้มีความรู้เพิ่มเติม
เวลามีอะไรก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง
ใช่ห้ามขำนะถ้าเกิดคนพูดไม่เป็นเราก็หัดพูดไปไม่เห็นน่าอายเลย
ถ้าเกิดขำมาคุณนะเป็นคนที่น่าอาย
ใช่ อย่าไปกลัวอย่าไปอายค่ะนี่ภาษาอังกฤษส่วนช่วงหน้ากับแชมป์จัดไปจะมีเพลงน่าฟังมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ
อ่ะช่วงหน้าครับ